ช่วงท้ายของวันนี้นะคะเดี๋ยวจะปิดท้ายกันด้วยภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะก็คือท่านเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปจังหวัดขอนแก่นก่อนกำหนดหนึ่งวันนะคะหลังจากได้รับรายงานจากสสจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่ตั้งแต่วันที่หกกันยายนจนถึงวันที่เจ็ดกันยายนก็ทำให้น้ำท่วมหนักในเซอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะโดยเฉพาะนะคะที่อำเภอกุชินารายที่มีบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายหลายครัวเรือนก็ด้วยความรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็กังวลกับสถานการณ์ดังกล่าวก็เลยตัดสินใจเดินทางด่วนก่อนกำหนดค่ะ
อืม ค่ะ ก็มาถึงสนามบินขอนแก่นเกือบห้าโมงนะคะโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะก็ให้การต้อนรับแล้วก็ได้รายงานสถานการณ์ให้ทราบทันทีว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ได้คลี่คลายไปในทางที่ดีมากแล้วทำให้รู้สึกคลายกังวลแต่ว่านายกรัฐมนตรีก็อยากส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคนถึงแม้ว่าตอนนี้รัฐบาลจะยังไม่สามารถสั่งการอะไรได้แต่ว่าก็อยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวเนี่ยนะเดี๋ยวเกี่ยวข้องค่ะแรงเข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยด่วนค่ะ
หลังจากนั้นนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะก็เดินทางไปพบปะพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการร้านอาหารในตลาดโต้รุ่งรื่นรมในเขตเทศบาลนครขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะคะ
อืม
แล้วก็ทักทายพูดคุยกับประชาชนที่เดินทางไปรับประทานอาหารซึ่งก็มีจำนวนมากนะคะขณะที่ประชาชนที่มาซื้ออาหารแล้วก็มากินเนี่ยนะก็มาจับจ่ายในตลาดก็ใช้โทรศัพท์มือถืออย่างที่เห็นนะคะถ่ายรูปกับท่านนายกอย่างใกล้ชิดเลย
ค่ะ ใช่แล้วก็คือมีการมารอต้อนรับกันเลยนะคะส่วนเช้าวันนี้นะคะนายกค่ะก็จะได้เข้าสักการะศาลหลักเมืองขอนแก่นนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ลงพื้นที่ตรวจภัยแล้งเทเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะประชาชนที่มารอก็ได้รวมกันเปล่งเสียงเชื่อว่านายกเศรษฐาเราจะเป็นเศรษฐีรวมทั้งประชาชนที่นำป้ายไวนิลข้อความแล้วก็พาเข้ามามารอพกเอวต้อนรับกันนะคะ
ส่วนที่เห็นบนหน้าจอค่ะคือกำหนดการลงพื้นที่ของท่านนายกนะคะในพื้นที่ของขอนแก่นอุดรธานีแล้วก็หนองคายช่วงวันที่แปดถึงวันที่เก้ากันยายนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจะอยู่ในวันที่แปดก็คือจะไปที่อำเภออุบลรัตน์นะคะแล้วก็จังหวัดอุดรธานีค่ะก็จะอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีส่วนพรุ่งนี้ค่ะวันที่เก้ากันยายนนะคะก็จะเดินทางไปที่จังหวัดหนองคายที่อำเภอเมืองหนองคายนั่นเองค่ะเป็นภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ